อยู่ร้านอีอาช็อปเหมือนเดิมก็คลิปวิดีโอนี้จะมาสอนการซื้อ Netflix เริ่มต้นราคา 15 บาทเป็นแอคไทย ก็ตอนนี้ก็มีเป็นแอคต่างชาติแต่ยังไม่ได้อัปเดตนะ เพราะของไม่มา อันนี้คือแอคนอกนะ ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะราคา 15 บาท คือยังไม่มีสต็อก ก็สำหรับใครที่จะซื้อแอคไทยก็กดมานี่สินค้าแนะนำไม่ถ้าไม่เจอตรงนี้ให้กดมาสินค้าออเดอร์แล้วก็กดเข้ามานี้เลย ก็จะมี YouTube Netflix แล้วก็ YouTube เมลร้านก็เราจะสั่งซื้อ Netflix ก็กดเข้ามา ตอนนี้ก็จะมีเป็น Netflix 1 วันดูบนทีวีไม่ได้ แล้วก็ 7 วันดูทีวีไม่ได้ คือต้องอ่านรายละเอียดก่อนนะ อันนี้ก็คือ Netflix 7 วัน ดูได้แค่บนทีวีอย่างอื่น คือดูไม่ได้ ก็อ่านรายละเอียดก่อนนะว่าห้ามเปลี่ยน password ชื่อจอผิดห้ามเข้าจอมั่ว1จอ 1 เครื่อง บัญชีโดนปิดไม่รับเคลม ถ้าไม่ทำตามโดนปรับ 500 วิธีรับสินค้าก็ตามนี้เลย นี่ซื้อ Netflix 1 วัน กดซื้อใน Netflix 1 วัน กดปุ๊บ แล้วก็มาที่สั่งซื้อ มันก็จะเด้งอยู่หน้านี้ ถ้าเราดำเนินการคือต้องรอแอดมิน ถ้าสมมติแอดมินส่งรหัสแล้ว มันจะขึ้นอย่างนี้นี่หมายเหตุแอดมินตรงนี้นะ ถ้ายังขึ้นอย่างนี้คือต้องรอ ถ้าขึ้นสำเร็จคือกดเข้ามาดูในนี้ได้เลย ตรงนี้คือ pre-order ใช่ไหม คือมันต้องรอนะ ได้ภายใน 24 ชั่วโมงแน่นอน แล้วก็เติมเงินมีซองอั่งเปาแล้วก็ธนาคารนะ แล้วก็ถ้าแอคมีปัญหาให้ติดต่อไลน์